สวัสดีครับ มาดูกันต่อนะครับ ในจำนวนจริงนะครับ เปิดมาหน้า 91 ครับ หน้า 91 นะครับ รูท625 นะครับ ทีนี้ในหน้าที่ 91 เนี่ย ก่อนจะทำเนี่ยครูแป๊กปรับ ความรู้ไม่ปรับความรู้หรอก คือกลัวลูกจะสับสนนะครับ ระหว่างคำว่ารูทกับคำว่ารากที่2นี่มันไม่เหมือนกันนะครับ เช่น ถ้าครูแป๊กบอกว่า px 1นะครับ จดด้านล่างนะครับ นี่ปรับทักษะนิดนึงก่อน ด้านล่างนะครับ ถ้าครูแป๊กบอกว่ารากที่2ของ 9เนี่ยได้เท่าไหร่ รากที่2ของ9อ๋อตรงนี้ต้องไม่ต้องมีเท่ากับ รากที่2ของ9ครับ ก็ตอบเลยว่าบวกลบ3เพราะอะไรครับ เพราะ 3กำลัง2เนี่ย ก็ได้9ลบ3ทั้งหมดกำลัง2ก็ได้9นี่คือความหมายคำว่ารากที่2นะ แต่ถ้าครูแป๊กถามใหม่ นะครับ ถ้าครูแป๊กถามใหม่ว่า รูท9ได้เท่าไหร่ ก็ตอบ3เพราะรูทเนี่ยจะเอาแต่รากที่เป็นบวกมาตอบ นะครับแต่ถ้าครูแป๊กถามใหม่อีก ลบรูท9ข้างหน้าเท่าไหร่ ถ้ามีลบอยู่ด้านหน้าก็มีลบคาไว้ไม่เกี่ยวก็ลบ3อย่างนี้ นี่ตรงนี้ต้องปรับทัศนคตินิดนึงมันต่างกันครับ3เคสนี้ เคสที่3ดูเคสที่4ที่ต่างกันอีก นะครับ ก็คือไปติดลบในรูทอย่างนี้ครับ ซึ่งถ้าเป็นรูทมันติดลบไม่ได้อย่างนี้หาค่าไม่ได้ครับในระดับม.ต้นเนี่ยหาไม่ได้ นะ แต่ถ้าม.ปลายเนี่ยมันจะหาได้นะแต่ว่าเอาละ ต้องไปเรียนเรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะครับถึงจะบอกได้ โอเคไหม นี่แยกให้ดีนะครับ4เคสนี้ นะครับตัวอย่างที่5ครับ เนี่ยต้องปรับทัศนคติก่อน นะครับสมมุติคุณแป๊กบอกว่า รูทของ9แล้วยกกำลังสองอย่างนี้ด้วยอ่ะ รูทของ9ยกกำลังสองอย่างนี้ด้วยอ่ะ ตอบเท่าไหร่ ก็ตอบ9ได้เลย เพราะอะไรเพราะมัน9กำลังสองแล้วก็คือ9คูณ9แล้วถอดรูทก็เหลือ9โอเคไหม หรือ ในทำนองเดียวกัน ถ้าครูแป๊กเขียนว่ารูทของลบ9แต่ครูแป๊กไปยกกำลังสองเลยตอบเท่าไหร่ บางคนบอกตอบลบ9เลยแป๊กไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ นะครับตอบ9เหมือนกันครับ เหตุผลว่าลบกำลังเนี่ยลบ9คูณลบ9ได้81ไงได้บวก81ใช่ไหมเพราะลบกำลัง2จะกลายเป็นบวกก่อนว่าถอดรูทกลับมาเป็นบวกเหมือนเดิม โอเคไหมเพราะนั้น6เคสนี้แยกประสาทให้ดีนะครับ เอาละไปดูแบบฝึกหัดครับ ไปดูแบบฝึกหัด ขอหน้าเดียวครับคลิปนี้ไม่ยาก รูท625ครับ ก็ตอบ25เลย เพราะมันมาจาก25คูณ25 12.96 มาจากอะไรคูณกันได้ 12.96 ครับ เลขเดียวกันก็คือน่าจะ32นะครับตัวนี้ คุ้นๆไม่ใช่ครับ36ใช่ไหมที่เราทำมาก่อนหน้านี้36แต่2ตำแหน่งมันมาจาก1ตำแหน่งครับ มาจาก 3.6 คูณ 3.6 นะครับตรงเนี้ย มันมาจาก25คูณ25ส่วนตัวเนี้ย มันมาจาก 3.6 คูณ 3.6 โอเคไหม นะครับต่อมาครับลบข้างหน้าไม่เกี่ยวลบเหมือนเดิมครับ ถอดรูทบนถอดรูทล่างครับ81มาจาก9 625มาจาก25ครับ เคสนี้ครูแบ็กบอกแล้วครับต่อให้ติดลบก็ไม่มีปัญหาครับเพราะมันยกกำลังสองอยู่ ก็แปลว่ามีแบบนี้2ตัว แต่เวลาตอบให้ตอบเป็นบวกครับก็คือ12ส่วน17นะครับเหตุผลเพราะกำลังสองแล้วแปลว่ามันมี2ชุดอยู่แล้วนะครับ ต่อมาครับ2061 2061นี่น่าจะประมาณเท่าไหร่30 40 50มันฮะน่าจะ51นะดูท่าทางเพราะ50คูณ50ได้ 2,500 ละใช่ได้51ตัวนี้มันมาจาก51คูณ51แต่มีลบอยู่ด้านหน้าก็ไม่เป็นไรติดลบได้ นะครับ 0.036 ถ้า4ตำแหน่งมาจาก2ตำแหน่งคูณกันนะครับมันมาจาก 0.06 คูณ 0.06 ติดลบด้านหน้าก็เอามาด้วยเป็น 0.06 กำลังสองอยู่แล้วเอามาตัวเดียวเลย19แต่ว่ามันคือ19คูณ19อยู่แล้วไง นะครับตัวนี้ติดลบด้านหน้าเอาลบมาก่อน ถึงแม้จะมีลบแต่ไม่เป็นไรเพราะกำลังสองอยู่แล้ว นะครับ ก็เอามาได้เลยแต่ตอนเอามาต้องเอามาเป็นบวกนะครับ แต่ที่มันติดลบเพราะมันมีลบอยู่หน้ารูทซึ่งไม่เกี่ยว โอเคไหมครับ นี่คือหน้า91ต่อไปครับ เขาให้เรียงลำดับ นะครับให้เรียงลำดับเพราะนั้นลูกต้องหาค่าก่อน ไม่ต้องหาค่าก็ได้ลูกดูเอาก็รู้ เรียงจากด้านในได้เลย เรียงจากด้านในได้เลย ใช่ไหม6รูท49นี่เท่าไหร่7 400 รูท20 256 16 16 6.25 มาจาก 2.5 ก้อนนี้ ตัวนี้มัน 1.4 1.4 ใช่ไหม 1.4 บวก 6 แปลว่ามันได้ 7.4 ตัวนี้มัน 15 รูท225 นี่มัน 15 15 ลบไป 25 เหลือ 10ใครมากสุดครับ ให้เรียงจากน้อยไปมากใครน้อยสุดครับ นี่น้อยสุดครับ อย่างนี้แล้วกันไอตัวน้อยสุดเนี่ยครูแบ๊กจะเขียนว่า น้อยสุดนะก็คือเขียนหมายเลข1แล้วกันนี่คือน้อยสุด นี่เขาให้เรียงจากน้อยไปมากไงครูแบ๊กจะเรียงจากตัวนี้น้อยสุด อันดับ2อันดับ3นี่ตัวนี้ อันดับ4ตัวนี้ อันดับ5แล้วก็มากสุดคือตัวนี้ โอเคไหมครับ โอเคนะ ต่อมาครับหน้า91ข้อที่4x กำลังสองเท่ากับ441อะไรกำลังสองที่441มั่งครับ อะไรกำลังสองที่441ครับมี2ตัวครับ21ทั้งหมดกำลังสอง ก็441และ ลบ21ทั้งหมดกำลังสองก็441เพราะลบลบเป็นบวก แสดงว่าตัวที่กำลังสองที่441มี2ตัวครับก็คือ21กับลบ21ก็ตอบครับบวกลบ21โอเคไหมครับกำลังสองได้0มีตัวเดียวครับคือ0อันนี้ระวังนะครับ root x ได้ 0.25 ครับ ระวังนะ root x ไม่ได้หมายความว่าให้ลูกหา root 0.25 นะ root ของอะไรได้ 0.25 แปลว่าตัวนี้ต้องเป็นอะไรมาก่อนครับ ถึงจะออกมาเป็น 0.25 ได้ต้องเป็น 0.25 กำลังสองมาก่อนไง นึกออกใช่ไหมต้องเป็น 0.25 กำลังสองมาก่อนนั่น x ก็คือ 0.25 กำลังสอง โอเคไหมครับ มันถึงจะออกมาเป็น 0.25 โอเคไหม ต่อมาครับกำลังสองแล้วได้ 0.081 แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรที่คูณกันเองแล้วได้ 0.081 ครับ ก็คือ 0.09 ครับ 0.09 กำลังสอง ได้ 0.0081 และอีกตัวหนึ่งคือเครื่องหมายลบก็ได้เหมือนกันนะลบ 0.09 กำลังสองก็ได้ 0.081 เหมือนกันเพราะข้อนี้จะตอบบวกลบ 0.09 อันนี้ระวังนะอันนี้ระวังนะ คำว่า root x ได้9แปลว่าตัวเนี้ยมันคือ9กำลังสองมาก่อน มันถึงถอด root ออกมาเป็น9ไง ก็คือ9กำลังสองก็81หรือจะเขียน9กำลังสองก็ได้ ตัวนู้นไปคิดเลขเอาก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน root x ออกมาได้2ส่วน3แล้วตัวมันก็คืออะไร ก็คือ2ส่วน3ทั้งหมดกำลังสองมาก่อน ก็คือ4ส่วน9โอเคไหมครับ โอเค เขียนหน่อย จบคลิป30ครับ จบคลิป30จบคลิป30นะครับ สวัสดี